สิพาเบิ่งวิถีชีวิตชาวชนบทบ้านนอกเนาะ ตอนยามค่ำกลางคืนก็หาอยู่หากินคือเก่าครับ เปิดเพลงให้แมงจีซอนฟัง ใส่ โอ้
อ่อนเด้ค่ะ
โอ้
อ่อนแท้ตัวนี้ มันจะแซ่บบ่
เปิดเสียงเพลงให้แมงจีซอนฟัง มันก็เปิดได้ประมาณ 10 นาที กำลังเริ่มมา มื้อนี้เพิ่นทดลองเปิดเบิ่งอยู่ข้างเฮือน มื้ออื่นจั่งสิไปเปิดอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเพิ่นว่า มื้อนี้สิประกอบกับเดือนแจ้งนำเด้มื้อนี้ มันก็สิบ่มาไวปานใด กลางเว็นก็หากิน กลางคืนก็หากิน นี่ละ บ้านนอกบ้านนา เริ่มเซาลมแล้วเด้ครับ จักหน่อยนี่ บ่กี่มื้อจักหน่อยนี่สิไปไต่กะปอมเด้บาดกลางคืนนี่ กะปอมแหน่ ไต่นกขุมแหน่แล้วบาดนี่ เอ้า นั่นเด้ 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 กำลังมาอีกล่ะ อุ้ย บินมาดีขนาดเด้ 10 กว่านาทียังบินมาส่ำนี่ จักหน่อยนี่แฮ่งมาหลายแล้วนี่ ได้จัก 30-40 ตัวนี่ก็ อุ้ย แล้วคาบเช้าเด้ครับ ได้ก็ดีอยู่เด้ แนวสิบ่พอจั่งบ่ได้ซื้อเพิ่น ได้ส่ำใดก็ยังดีอยู่ ได้น้อยก็เอาไปป่นเอาติ แมงจีซอนนี่ก็แปลกเว้ย ได้ยินเสียงฮ้องแนวก็บินมาล่ะ เนาะตาเนาะ จักหน่อยก็มาอีกดอก เปิดดนๆ แหน่ติ จักชั่วโมงหนึ่งนี่ก็มาดอก มื้อแรกแหกหมานมื้อนี้ อันนี้นั่น ใส่ๆ ตา ใส่ๆ เอามึงนะ โอ้ย บ่อ้วนแท้วะตัวนี้ อ้วนเนาะ ไคก็บ่เปิดอยู่เนาะ ได้น้อยก็ป่นติ ได้หลายก็คั่ว นี่แหละครับ วิถีชีวิตคนบ้านนอกชนบทเฮา ส่วนมากก็สิบ่ค่อยได้ซื้อดอก ซื้อก็ส่วนน้อยอีหลี ยามกลางคืนก็หากิน กลางเว็นก็หากินเนาะ หานี่ก็บ่แม่นว่าหากินมื้อแลงนี่ดอก หาไว้มื้ออื่นเช้าครับ บางทีเด็กน้อยหัวส่ำบักแข้งนี่ก็จักหากินหาอยากแล้วเด้ เด็กน้อยชนบทบ้านเฮานี่ จักหาจักเฮ็ดครับ กำลังมาอีกล่ะ ปกเปกปกเปกมาล่ะ มันประกอบกับเดือนแจ้งนำเด้มื้อนี้ คันเดือนมืดนี่บ้า เก็บนำบ่ทันพู้นเด้นี่ จักชั่วโมงหนึ่งจั่งเซา พอได้กินเช้าอยู่ดอกตา